แล้วนะคะโอ้น้องนับตังค์แล้วก็แอดวิวนะคะ แอดเตอร์แอดวิวนะคะก็มา โอ้ ได้อะไรมาอีกนะคะเนาะ
จ้าเกมน้อยขอบคุณมากค่ะ
เอาแบบ
วันนี้มีกับข้าว
มาแล้วนะคะ
แดงแดง
ออมพวกทุกคน
อมหวกกับมี่บัตร
เอาออมพวกไปกินอีกบัด
น้องนับตังค์
คือแบบ วันนี้ป้าไม่ได้กิน
กับข้าวกับข้าวนะคะ มาอีกแล้วนะคะ แอดวิวแอดเตอร์นะคะ ก็นะคะเอามาอีกแล้วกับข้าวเพียบนะคะ
เด็กหวกพ่อบัด
นี่นะคะ ไปซ่อนอมลูกหวกมาอีกแล้ว
น้ำแดงกับไผ่ว่าเทียบ
โอ้ยแตงโมแม่พี่กำลังปากผ่าแดงแดง
กับข้าว
เอาเลยเริ่มอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ข้าวนะคะ
แตงโมอีกบัด
อาหาร
นับตังค์มีขนมมาฝาก
อาหารโอ้โห
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ กินอีกพี่น้องเลย
ไหว้สวย
กินแล้วก็กินอีกแล้วเพราะว่ามันแซ่บ
เห็นไหม
อาหารหวานแล้วก็อาหารคาว
ห่อหนึ่งเดี๋ยวเราตังมาห่อหนึ่ง ใครคะ
เออข้าวเหนียวอะไร
เดี๋ยวมา
ทำไมไม่เอาน้องมาด้วย
อ่านเลยกระดาษมันจะเป็น
เดี๋ยวมีน้อยมา
อ่างอึ้งมันเป็นที่พามืออ่างอึ้ง
กับข้าวเพียบแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอีก
ปิดที่พามือ
ตังก็โตขึ้น
มาเด้อยังไม่ได้กินข้าวกันมาเด้อ
ลงงาน
กินแล้ว
จะให้น้องของมาจังเลยเล่นกับตา
เขากินบ่เนี่ยกินได้อยู่
ป้าถามเขาแล้วก็บอก
กินบ่ทำไม
นี่แหละ
กินทุกก่อนมาสั่นว่า
4 4 6
มันมีเหลือเบิ่งหน่อไม้เนาะในกี
ว่าอยากกินแล้วหน่อใหม่เนาะ
เคยเห็นมากันยังมักสิดา
นั่นเด้เห็นรังเฮียมันอยู่หลังหัน
ลงเลย
นิกกี้ก็อยาก
กินข้าวก่อนอร่อยนะ แต่ถ้าไม่กินก็จะห่อกลับบ้าน
กี้ จ้าเอ้ยเรา
เพราะตอนนี้มันอิ่มอยู่ไง
หมดแล้ว
บ้านกี่ชั้นเออบ้านชั้นเดียวติดกิน
เสือ
จะไม่เดี๋ยวปูกระเบื้อง
เสือกินก่อนเสือกินก่อน
เดี๋ยวขึ้นค่ะ
เสือพี่เสือกินก่อน
นี่ของแซ่บๆหนึ่งบักแข้ง หนึ่งบักแข้งพี่น้องเอ้ยหนึ่งบักแข้งเป็นพันหมดเด้อ จ้าขอบคุณค่ะเออีอีมูฟี่ ขอบคุณมากค่ะหนึ่งบักแข้งเป็นพัน อ้อมหมวกปนเห็ดไข่คุณอบายพงขอบคุณค่ะ แกงหน่อไม้ แกงปลากด ส้มพักตำบักหุ่ง
ดงส้มตำ
ข้าวมื้อนี้นะ
ปิดท้ายด้วยของหวานนะคะ แตงโม
แต่ปีหน้านั่นแหละค่ะปีหน้านั่นแหละ
พี่เสือน่ะ
คุณจะทำปีหน้า
ของหวานๆนะคะ
พี่เสืออยากกินกุ้ง
เอาไปคลุกไหม
เห็นป่ะตัง
นิกกี้อยากกินด้วย นิกกี้อยากกินด้วยน้ำตาลให้นิกกี้อันหนึ่ง
มาบอก
เอามือละเอออันหนึ่งกินไหม
อ๋อ
เบ็ดเพื่อเด้อ ฟางฟางกินไหม
โอ้โห
ก็มาเยอะแล้ว
จะมือสี่ห้ามือเป็นปลาข้อมือจะปรากฏ
ปรากฏปรากฏมาเหรอ
เอามันน้อยลุงมัน
นานขอบคุณค่ะ
ได้บอก
ปรากฏน้อยเนาะ
กินไปแล้วกันหันมา ที่แรกแกงปลากดเต็มถั่วอยู่ กันหันไม่
สามตอนมั้ง
แล้วเป็นน่ะ
ปรากฏว่าหมดแล้ว
ปรากฏว่าลุงกินหมดแล้ว
ไม่รู้ในตอนไหน
เออนี่
ขึ้นไปเพื่อนมันอยู่กับบ้าน
ตั้งเต็มเลยตั้งเต็ม
ปรากฏน่ะ
โอ้
ปรากฏหลานนะเฮียไปน่ะ
มดดีไซน์หมดนี้ก็ได้มาก
ปรากฏหน่วยบางไส้เลยเฮ้ยนี่น่ะมันกินง่ายๆนี่มาได้มัน
ไม่ได้กินมันอิ่มแห้งแล้วมันตัวรออยู่นี่นะ ก็จะใช้ตู้เย็นไว้แล้ววะ
อันนี้ก็เหนียวหัวกระทะบ่
สุดท้ายกินเบิร์ดได้ยอมเลย
ปรากฏมันต้องไปเอายำหอ
ยอมใช่ไหมแต่กินเบิร์ดไร เยี่ยมมันก็จะกินเหรียญไรแม่เว้ยกินกับเขา
ลูกพี่นอนเนี่ย
โมแม่น
ว่า
หัว
กินอยู่บ่
หัวกับเหนียว
อร่อยนะนี่
กินอร่อย
มามามา
มีหัวกับเหนียวอร่อยมากเลย
คำสองคำมาดิ
เหนียว
รู้ไหมว่าในนั้นโตขึ้นได้หนึ่งฟาร์ม
เออแนว
เนี่ยก็ตัวใหญ่มาก
เหนียวมันก็เหนียวเลยเหนียว
ฟาร์มนึงแล้วลงกัน
คือเดียนแม่
มันจะขยายบ้าน
คือเดียนแม่ไว้ก่อนนี่เหนียว
กินไว้ตัวเลย
เยอะมากค่ะแกงหน่อไม้
มันพัดดี
แกงหน่อไม้อ่อมหัวอ่อมหัวนี่คือไปซอสเองทุกคนไม่ได้เลี้ยงนะ
เรียนนี่
ต้มพักตำหมกทั่วตำหมกฮุง
บ่แม่นว่าเขาเศรษฐกิจพอเพียงบ่
คนเห็ดไข่
เศรษฐกิจพอเพียงบ่
แกงมาใหม่
เหนียวเลี้ยงบ่
บ่แล้วเนาะ
แก้วหัวโป
เขาเลี้ยงเหนียวบ่
เลี้ยงเนี่ยได้แห่งที่เลี้ยงได้ขายแล้วยังเยอะ
ได้เลี้ยงเหนียวน่ะได้
ก็เปลี่ยนที่
ต้องหาแม่มันมาแม่มาปล่อยให้เป็นน้องให้มันมาปล่อยมันไข่
ดีระวัง
ยังอยากเลี้ยงแล้วค่ะเลี้ยงได้เนาะเขาก็ไปสอนมา
ได้เลี้ยงเหนียว
แห่งแสบเลย
โอ้ย
น้องเยอะเลี้ยงได้เลยของเจ้าน่ะ
บ่ค่อยแห่งได้หนองหลายแล้วสอง
หลาย
เอาไปกินก่อนหาเมื่อเพราะเนื้อมันคือหลายอย่าง
เอาไว้กินปัญหามือก็ได้
เขาไปกินมาทั้งหมดทั้งหมดเรากินมากอิ่มไป
กินแล้วบ่
ห่อสถุงไปเลย
มันบ่เสียดอกหนึ่งบ่แค่กันหนึ่งมื้อเช้านี่ไปเก็บก็เก็บมื้อเช้านี่
หน้าไปถึงยัง
บวม โอ้โอ้ ต่อลุงต่อ
ก็ตอด
มันบวม อย่าบวม
ต่อยนานยัง ต่อยนาน
ป้ากุหลาบมาเลยจ้าคนมอบกุหลาบให้นะจ๊ะ
ต่อย
ต่อยเพิ่งต่อยเพิ่งต่อย
คุณหมอ รักป้าแตนจ้ะเจ้าที่ใส่บดีและฮัดนักเมียสบาย แล้วว่าเมียจะสูงหูและบาดจิตแตก
อะไรอย่างนะจานี่ ปรากฏเด้
ของหวานแล้ว
ปรากฏเออนี่นะบ่ได้กิน
ปรากฏว่า
อ๋อปรากฏอันนี้นี่ปรากฏมาจากห้วยบางไส้มัน
โอ้น้ำลายแล้วเนาะ
จะบอกมากกว่านี้น้ำลายไหลลง
มันก็ย่อยลงเนี่ย
น้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหลแล้ว
แห้งก็แห้งมาก
บอกว่าก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ลุงพลแย่งเมียขอไป
กองเชียร์เยอะมาก
กองเชียร์เนาะ
กองเชียร์เยอะ
แห้งก็เป็นแห้งย่างย่อยมาก
ตอนนี้ไม่เจอแล้วก็มาอันนี้มือแซ่บปะเนี่ยมือตุ้มต่ำ
โอ้ย
แซ่บแซ่บ
แซ่บดอกตำแต่แจวและแซ่บ
อันนี้มือต่ำแล้วนะอันนี้พี่สาวปาน
นะคะตุ้มโฮมตุ้มโฮม
สมฉายาเสือกินแซ่บนะคะตอนนี้
ก็พี่เบอร์ใส่แบบนี้
เสือกินแซ่บจริงๆเนาะ
เอายังวะ
กินหมดบ่หลายปานนี้เสือ
แล้วก็มาประคองมือก่อนเลย แล้วก็เลยประคองเลยประคอง
จะคำขึ้นเนี่ย
ก็
จะค
ประคองหัวมันกับเลือดอัน
ำคำขึ้น
กินแก้งมันทำไมน่ะ
ช่วงสามค
แค่หมดหัวมันเหมือนกดโทษอะไร
เอ้าของแซ่บก็อยู่ในหันละ
ำใส่ประมาณสองสามมื้อนี่ปลาเบ็ด
นั่งแล้ว
แต่มัน
กินอิ่มจะมี
มันคือธรรมชาติแต่ก่อนมันยังมา คนไม่กวนพวกเขาหรอก
นั่งเป่าลูกพี่มันเหรอ
ลุงจะมีแรงไหม
หาเนี่ยแหละซื้อแถวเราหายเราจะอุ้มใส่
ใช่
ไปมันจะขนมสลุงน่ะ
มีกี่น้อยเป่า
แก้ว
แม่กินไม่กินข้าวแล้วใช่เพราะเรากินข้าวเที่ยงกินข้าวเราบอก
แม่มันต้อง
กินแล้วไปกินบ้านสาวปานเนี่ย
ชีวิตคนเราเนาะใช่ค่ะทุกคน ชีวิตคนเราเนี่ยต้องเอาดีๆนะชีวิตคนเราไม่แน่
นี่แหละบ่เสือปนเฮ็ดไข่น่ะไปหาตั้งบักโอ้ยอ้อมผู้นั่นแล้ว
นี่เหรอ
ก็ได้นะ
ไม่บอก
ปนเห็ดไข่เด้
โลเท่าไหร่แล้ว
แล้วสรุปพี่เสือรู้ยังว่าเห็นใคร
เห็ดไข่ใครกินก็เป็นของคนนั้นแล้ว
มาว่าโล
รู้เรื่องว่าเป็นเห็ดใคร
ที่คนที่ตู่เรียกว่าเขาหลายเอาเข้าแบบเอาตามความเป็นจริงปัญญานะ
เมื่อกี้นี้เขาขายสามคนเกาอ่ะมาประมาณนี้
รับซื้ออะไรกันตอนนี้
มันไม่เห็นชาเวน
อย่าถามราคาเลยติ๊กต็อกอยู่
โอ้ยลูกจูบหัวปลาผลโพดเป็นแต่แซ่บนะ
อารวาสแล้วหนึ่ง
มึงบอกอะไรเนาะก็บอกปากออกปากเนาะ
ทีหลังก็ใบมือเอาราคาเท่าไหร่
ภาษาใบกันเลยเหรอ
มันน่าลูก
คุณนุสราสวัสดีค่ะ
เนี่ยอุ้งเองระบายแดงตอนเข้ามาเห็นมันขี้
น้องประกายดาสบายดีจ้าจ้าสวัสดีจ้า
นั่นไปที่เพื่อนน้องสาว
ทีนี้
ใช่ค่ะ
ใคร
ป้าแตน Channel ใครใครอยากจะ
ไปหาพี่เสือบ้าง
ป้าแตน Channel
หาพี่เสือบ้าง
มาดูนิกกี้นะคะ
มาแล้วมาหาพี่เสือแล้ว
ร้านนี้รับปีเจี๊ยบเพิ่มไหมครับประธานว่า
ยา
คือปีเจียบอ่ะ
เอาพ่อจ้าบอกปีเชี่ยดังๆอ่ะ
เสือโอ้ย
ปีเชี่ยล้นไว้น่ะ
เอาแล้วหนึ่งโอ้โห
ปลากินข้าว
ก่อนคู่ต่อสู้ก่อนขึ้นชก
เจอหมัดเพี้ยงควาย
เขาบอกว่ารักป้าแตนรักป้าแตนคุณหมอดูนะนี่ดูตัวอย่างไว้
เฮ้ย
อย่าเฮ็ดมัดเที่ยงควายเด้อ
หมอจะหนาวเออบอกว่าจะท่วมได้ที่เท้าแค่ใบหัวปลาน่ะ
จ้า
แซ่บบ่แซ่บก็สิเบิดแล้ว
พูดทำไมปีเชี่ยน่ะพูดทำไม
ขอบคุณทุกคนแชร์ไลน์ให้นะคะทุกคนนี่กินข้าวนี่ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
กินให้หมดเด้อเสือเด้อไปหานี่โอ้โห มันไม่ได้ง่ายๆเด้
กินหมดนี่เลยเนี่ยตรงเนี้ย
เขา
เดี๋ยวใครสั่งส้มตำไปรับผิดชอบ
ลุงสั่ง
รับผิดชอบเด้อสาวปานตำให้สองครกเลย
ไปสร้างโคกเดียว
เจ้าสั่งครก
สั่งคำสั่งไม่รับผิดชอบ
ก็บอกว่ามาหลายคนเนาะ
10ก็เลยสามโคกจัดไป
ทำเกินคำสั่งไม่รับผิดชอบแล้วลุงเป็นคนเดียว
นี่นั่งทำอะไรกันเนี่ย
ให้กำลังใจ
นั่งให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเสือเสือกินแซ่บไง
ลุ้นว่าเสือจะกินหมดไหม
ไปเรื่อยๆที่เสือเอกไว้ขึ้นไลฟ์
กี้ไปมานี่กี้
วันนี้น่าจะได้ขึ้นอะไรประมาณสัก4 โมงเย็น
ไม่เอาลงไปกินเลยตำทะเลนะเดี๋ยวมันจะ ไปเป็นไปทางอื่นได้เนาะ
ของกินยังไม่หมดนะคะเราต้องเคลียร์ไปทีละอย่าง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ